สวัสดีครับ วันนี้เด็กๆมาที่ไหนครับ
ไม่รู้อ่ะภูเรือ
ภูเรือ
ภูเรือ
อำเภอภูเรือ แต่ที่สำคัญเราจะมาหมู่บ้านไฮตากนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆนะครับ ซึ่งเราค้นเจอใน สถานที่ท่องเที่ยวภูเรือที่ต้องมานะครับ เป็นบ้านไฮตากเดี๋ยวเราจะตอนนี้เราเหลืออีกประมาณ10กว่ากิโลถึงนะครับ ตอนนี้เส้นทางก็เริ่ม
รูปรถอะที่ค่ะ
ห่างออกจากอุทยานแห่งชาติภูเรือประมาณสัก20กว่าโลนะครับ เส้นทางก็เป็นเส้นทางเล็ก ๆ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดมุ่งหมายเรานะครับ หมู่บ้านไฮตากโฮมสเตย์ว่าจะสวยแค่ไหนอันเด็กๆเด็กๆบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ
แต่ว่าอยากให้ดูแบบที่อยู่สิ
ครับแผนที่ใช่ไหมครับนี่ อ้อมอุทยานนะครับอ้อมอุทยานไปที่ดูเส้นทางเนี่ยเล็กๆ อากาศก็ยิ่ง เย็นเรื่อยๆเนาะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะมาเนาะ เนี่ยแล้วมีโอกาสที่จะมีฝนด้วยเราอาจจะได้เห็นหมอกทะเลหมอกนะครับ เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุด ที่หนึ่งของภูเรือ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
ไป ไปกับมิวสิกกำลังดูหมอกที่กำลังลอยขึ้นมานะคะ อยู่ในหมอกแล้วตอนนี้ปิดหมดแล้ว
เอาหมอกมาหาเราแล้วเหรอเนี่ย
ปิดหมดแล้ว
เอามาอันเดียว
ขึ้นมาถึงนี่แล้ว เห็นกันไหม
จับหมอกอะต้องลงไปข้างล่างเหรอ
จับไม่ได้ลูก เย็นไหมหมอกขึ้นมาถึงนี่แล้ว
มาดูลงภูเขาสิ
ไปไปไป
หมอก
ออกไหม ออกไหมออกไหม
เสกดูนี่ เสกดูนี่ ไม่เห็นมีควันเลย
ของมาม่าควันเยอะกว่า
โอ้โห
อันนั้นฝั่งนั้นจะเป็นแม่ครัวมื้อเช้า
ไปทางนี้
เนี่ยดูหมอกก่อนดูหมอกก่อน หมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว
เมนูไข่กระทะ
หมอกมาแล้ว
ตอนนี้ไปไหนไม่ได้โดนหมอกล้อม หมอกล้อมไปหมดแล้ว ค่ะ
ไปเก็บกัน
กินอย่าง กินหมูกระทะ
แล้ว
ครับ วันนี้เสร็จแล้วครับ ออกมาจาก ภูไฮตากเรียบร้อยครับเด็กๆอยู่ข้างหลังนะครับ วิวสวยมากครับเมื่อคืนเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศเก็บไป ชมนะครับ เป็นภาพนิ่งรอบคลิปนะครับ แนะนำให้มานะครับ ราคาไม่แพงด้วย เป็นบรรยากาศ
อากาศดี
อีกบรรยากาศหนึ่งของเมืองเลยนะที่เราไม่เคยเจอแบบนี้ นะครับดูหุบเขาดิครับ เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขานะครับ หมู่บ้านกลางหุบเขานะครับ นี่เต็นท์ที่กระโจมที่เรานอนนะ นี่ซ้ายมือกระโจมอยู่หน้ากับ เขาเรียกอะไรอะ สวน แก้วมังกรเนาะ นี่ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ ข้างหลังหน่อย
บ๊ายบาย
เกียรติ Everyone wants to see these scenes bigger. Enjoy the incredible viewing experience of OLED on a large screen. LG OLED.
อ๋อไปบ้านลูกช้างไหมล่ะ จับหางกันไป
ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวกัน
แล้วก็บางเบืองเฉียงกับเชียงคาน ขบวนบริษัทช้างลงสู่กับสามในโอกาสนี้ ขอเชิญครับ สวัสดีครับ หนุ่มแสนล้าน พร้อมกันนั้นน้องสาวอังเปา มารยาช้างไทยที่ดี สวัสดีสวยๆงามๆก็สวัสดีค่ะก็สวัสดีครับ นั่งตรงไหนดีก็ขยับนะจ๊ะโอ้เสือสากกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ปูให้ว่ายังไง นั่งกันสักอังเปาเฮ้ยโอ้ยนั่งก็นั่งยากก็ลุกก็ลุกยาก
โอ้ ห้างไฟห้าง
ยิ้มด้วย
ห้างด้วยไฟห้างด้วย
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มสวยๆยิ้มกันเอาโบกมือบายบายหน่อย
โอ้ย
เอา หยิบขึ้นมาแล้วก็ควงกันสักกันนะจ๊ะพอแล้วอ่ะเชือกเชือก เอ๊ นี่แหละครับกอแสนนุ
ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
ชะ เฮ้ เฮ้ เจอ กางเกงก็ไม่ได้ใส่มาเหรอ เฮ้ ชะ เฮ้ เจอ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ครับเดี๋ยวมาดูกระฉากนี้คุณฉากนี้ที่พี่น้องฉากก็ชุดนี้ครับมาชมผลงานการแสดงของช้างก็จะชุดฉากก็ช้างปลาลูกโป่งนะครับพี่น้องครับมาดูช้างปลาลูกดอกครับพี่น้องฉากก็ฉากนี้ รับเป็นกับน้องสาวอ่างเปาไปเที่ยวตามงานกุศลต่างๆเนาะ ได้เห็นคนครับปาลูกโป่งกันพี่น้องครับแลกตุ๊กตากันบ้าง <laughs> นี่ครับจากคนครับพี่น้องครับประยุกต์มาสู่ช้างกันนะ ให้ช้างปากว่าอ้าวหยิบขึ้นมาลูกแรก มองไปที่แปดโป่งแล้วลูกแรกขยับ <laughs> ลูกนี้ก็แม่ หยิบขึ้นมากันไปนะจ๊ะ อ่างเปาจ้าลูกนี้ว่าไงขยับขยับ วาย แรงเยอะไปหรือเปล่าน้องเอ้ย เบาๆหน่อยเบาๆ หยิบขึ้นมากันไปนะจ๊ะว่ายังไงของแล้วหนึ่งสองขยับเนี่ย เอาไปทีละสีเอาไปทีละดอก ลูกนี้ว่ายังไง หยิบขึ้นมากันมาก็ขยับ วาย ลูกโป่งก็ปาไม่แตกเลยเหนียวจริงอ่ะขยับมาเนาะ เป็นเกมกีฬากันบ้างก็ทีนี้ ชุดบาสเกตบอล ลูกนี้ก็หยิบขึ้นมากันสักมองไปที่ครับแป้นครับบาส เล็งไปที่ห่วงน้องจ๋าลูกนี้ว่าไงครับขยับ ไม่ลงกันน้องจ๋าหยิบขึ้นมากันใหม่หยิบขึ้นมากันใหม่ อ่างเปาจ๋าหยิบขึ้นมากันสักก่อน ลูกนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อย ว่ายังไงก็จะเล็งกันสักก่อนครับเล็งมองกันสักครับห่วงครับแป้นบาสก็อยู่ไหนครับขยับหนึ่งสองว้ายกระเด็นกระดอนอีกเลย ลูกที่สามว่ายังไงน้องจ๋า หยิบขึ้นมากัน
ป๊ามองทางด้วยสิ มองทางในกล้องเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ย ต้องถ่ายใหม่
ต้องถ่ายอยู่มองสิ
ป๊ามองทางไม่เห็นนะ
เห็นอยู่ไปกับญาติใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ที่ไหนนี่
เห็นพุทธ
อ๋อเป็นไงชอบไหม
ชอบไปซื้อกุ้งแพงมาด้วย
เออเราไปกินกุ้งแพงเนาะ
เว้ย
ไปไม่แข่งก็คุยเนาะโคตรไกลเนาะ
ใกล้ตรงไหนมันโคตรใกล้
ลองปั่นดูไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวพาปั่นไปดูน้องมิวสิกกับหมาม้านะไม่ต้องซูมเดี๋ยวไปหาเอง
ซูมหน่อย
กำลังไล่ตีน้องมิวสิกนะครับ ดูบรรยากาศริมโขง
อู้เย็น
นะครับทริปนี้มึงเลยนะครับ น้องมิวสิกกับป้าทัดทันแล้ว ป้าถ่ายคลิปอยู่ เป็นยังไง บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว นะครับ ไปไหนข้างหลังอ่ะ โอ้โห พี่ธัญญา ตอนนี้ ได้กุ้งมาแล้วนะครับ ได้กุ้งแล้วกำลังปั่นจักรยานอยู่ โอ้เราจะแฝงน้องมิวสิกนะครับ ตอนนี้เห็นน้องมิวสิกนะครับ
ไม่เห็นเลย
นี่ไงครับเว้ยมิวสิกดูกล้องดิ เห็นแล้ว ขึ้นเนินอีกแล้ว
ขีดของอีกแล้ว
เหนื่อยจริงๆลุย